สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ยังอยู่กับอู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบเช่นเคยครับ วันนี้เราพามาชม สาม เอ็ม สาม เอ็ม หัวใจอะไรเดี๋ยวพาไปดูกัน รถไล่สอเข็มมาลัยครับ
ได้
ออปชั่นสเต็ปพอได้ครับ รถใช้งานทุกวันครับไม่ได้ล้าง
เข้าใจอ่ะ
เกเรตนะถังน้ำมันยุ่น แต่ลมบ้านโป่งครับโมตูดครับ เรามาชม สาม เอ็ม เนี่ย เค สิบสาม ยี่สิบสี่ วาล์วฝาสูง
ไปจากโน่นที่ผมผม
นี่ครับหม้อน้ำ ห้อยข้างล่างนะครับ หม้อน้ำสุทินหม้อน้ำครับ นี่ครับ ถ้อยดีนะ มีโปรเจกต์จะเดินใหม่ครับควัน เปลี่ยนครับเอาเล็กกว่านี้แต่งานควันเยอะๆหน่อย ทรงนี้พี่แกบอกใหญ่ไป เดิมๆครับ โบเดิมอะไรเดิมครับแต่ ตูดปั๊มเดก้าครับ เร่งบน ตูดปั๊มเร่งบนครับ ชุนปั๊มช่างโยดีเซลครับ จะแตะก็เด้งจะเร่งก็ร้อยครับ ช่างโยดีเซล โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ นี่ครับเดิมๆครับ เดี๋ยวท่ออินเตอร์นี่จะเดินใหม่ฮะเดินงานควันเลย โชว์หลักงานควัน มอดาม โบเดิมครับ อะไรเดิมครับนี่ อย่างเงี้ยกองครับใหญ่ จี เอ็กซ์ แซด ใหญ่ครับกองอากาศ เดิมๆครับ ท่อ ท่อไอเสียนี้ก็ งานควันนิดหน่อยครับ ให้เข้าทรงครับ ท่อไอเสียนี่ เลสสี่นิ้วครับ ทีเด็ดครับไม่มีหน้าแปลนนะครับ ใช้เป็น บานสวมครับ แล้วก็สปริงเอาสปริงดึงล็อกไว้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเกิดรถคันนี้ได้ล้างเดี๋ยวจะไปถ่ายทำให้ชมอีก ตอนนี้รถใช้งานครับก็ไม่ได้ล้างเท่าไหร่ ตอนนี้มีงานอะไรต้องรีบวิ่งครับเศรษฐกิจอย่างนี้ ต้องดิ้นรนครับ เดี๋ยวครับเฮีย นี่ครับงานควันนี่หน่อย นี่ก็ นี่ครับปลอกสวม ไม่เป็นหน้าแป้นนะครับเป็นปลอกสวม ปลอกสวมแล้วสปริงล็อกครับดึง นี่ครับ ไม่มีหน้าแป้นครับถอดออกได้ครับ ปลายฮะครับสามปาก สามปากสี่นิ้วครึ่งครับ แต่พวงยังเดิมอยู่ครับ เนี่ย เกียร์เป็นเกียร์ หก อาร์ บี ครับ แปดรอบสอง หก อาร์ บี ชนสโลครับ สโลดี วิ่งใช้งานครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันครับ ว่าเล้าขนาดไหน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับ นี่มาชมครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาฟังเสียง จริงๆครับอ่า นี่ครับสเต็ปใช้งานครับ ช่างโยดีเซลครับ นี่ครับสาม สาม สาม เอ็ม สเต็ปเดิมๆครับใช้งานบ้านๆครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดู คันนี้จะวางเกียร์ แซด เอฟ สิบหก เกียร์ เราจะเอา slow ออกด้วย แล้วชนเกียร์ แซด เอฟ สิบหก เกียร์ พี พี เอฟ ซี คอยติดตามชมนะครับ คลิปต่อไป ยกเกียร์ขึ้นผมจะมาถ่ายทำคลิปคันนี้ต่อ เกียร์สิบสามโบเดิมครับ โบเดิมอะไรเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนตูดปั๊ม จูนปั๊มครับ เปลี่ยนตูดปั๊มให้เป็นเร่งบน งานหลักคันนี้ก็วิ่งปาล์มครับ ตามน้ำหนัก ลูกสองคัน มันไม่ค่อยสมกับตัวแม่ฮะ ลูกต้องสามคานครับ เจ็ดเมตรห้าสิบ นี่ครับ อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบ แล้วก็ช่างโยดีเซลครับ จะแตะก็เด้งจะเร่งก็ลอยครับ
มันไม่ไปลูกเหรอหรือว่า
นี่ แน่นๆครับ สเต็ป ไม่ดีดหัวครับ หัวเดิมๆครับคันนี้ เกียร์ หก อาร์ บี ครับ แปดรอบสอง เกียร์เจ็ดออกรอบสี่ครับ
มันล็อกเบรกอยู่วะ เมื่อกี้มึงกดคันไว้ทางไหนบนล่าง
อยู่ล่าง
ล่างล่าง
ล่างนะ
เกเรตง่วนเฮงครับอันนี้ เกต เกะซากุระ
เอาเอากดลงเปล่า เฮ้ยไปไปเดี๋ยวขึ้น
นี่ฮะ คันนี้ก็เหลือแต่แพหลังครับ
แล้วเป็นตัวไหนวะที่มันไม่ได้
โอเคครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น
เออถูกแล้วถูกแล้วตอนนี้กดลงอยู่นะ
วิ่งโชว์ครับ พี พี เอฟ ซี คอยติดตามนะครับ คลิปต่อไปผมจะพา พี พี เอฟ ซี ขึ้นไปนั่งกับ พี สาม เอ็ม คันนี้ โอเคครับ พบกันคลิปต่อไปครับ ชอบกดไลค์ กดติดตาม
ไม่ขึ้นเหรอ
ช่องไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ